Home Around คลิปนี้ใหม่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าจะพาไปดูโครงการใหม่จาก AP เป็นทาวน์โฮมและบ้านหรูดีไซน์ใหม่ที่หน้าบ้านกว้าง 11.4 เมตร กับฟังก์ชันที่รองรับการใช้ชีวิตได้สะดวกสบาย ในทำเลพหลโยธินใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเพียง 75 ยูนิตค่ะ Say hi ค่ะทุกคน เจอกับใหม่ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดใน Home Around จาก Home Buyers ค่ะทุกคน คลิปนี้ใหม่ค่อนข้างจะดีด้ามีความสุขก็ทุกคนดูข้างในบ้านนี้สิคะ <laughs> นี่คือบ้านหรูดีไซน์ใหม่ 2 ชั้นที่ด้านหน้าบ้านนี่นะคะกว้างถึง 11.4 เมตรด้วยกัน อย่างบริเวณนี้นี่คือด้านในของบ้าน ตรงนี้เป็น living แบบกว้างๆ สบายๆ โปร่งๆ โซฟาค่ะ ตัวใหญ่ๆ coffee table ไซส์ใหญ่ๆนะทีวี แล้วก็แสงสว่างเหล่านี้แสงเข้าได้ดีมากๆค่ะ ฟังก์ชันเหล่านี้นะคะอยู่ในแบบบ้านที่ชื่อว่าเชนค่ะ อยู่ในโครงการ Grande Pleno พหลโยธิน-วัชรพลนะคะ ซึ่งเป็นบ้านโครงการใหม่ล่าสุดจาก AP Thailand นั่นเอง และทั้งโครงการมีเพียงแค่ 75 ยูนิตเท่านั้น เดี๋ยวไหมจะพามาดูฟังก์ชันข้างในบ้านกับแบบที่ชื่อว่าเชนกันค่ะ แปลนของแบบบ้านเชนนะคะ ทุกคนเขาจะเป็น Open Plan ค่ะ ที่นี่เขาต้องการให้พื้นที่ของ Living เชื่อมต่อกับ Dining เลยค่ะ ตรงนี้คือมุมรับประทานอาหารที่วางโต๊ะทานอาหารนะคะ ได้ 6-8 ที่นั่งค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะเขายังจะมีประตูกระจกสไลด์ค่ะ ซึ่งเปิดออกไปเนี่ยเห็นบริเวณสวนด้านข้างบ้านได้ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ มีแสงสว่างแล้วก็ปลอดโปร่งมากๆ เพราะว่าเขามีหน้าต่างให้ด้านหลังด้วยตรงนี้ 1 จุดนะคะ ส่วนห้องเก็บของค่ะเขาดีไซน์ไว้ด้านนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งด้านข้างของผนังเนี่ยเขาก็จะเป็นบันไดนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ ส่วนความโปร่งทั้งหมดที่เราเห็นนะคะ ตามในคลิปนี้เลยเนี่ย floor to ceiling ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 2.6 เมตรค่ะ ก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูโอ่โถงบวกกับมีหน้าต่างนะคะ แล้วก็ประตูกระจกสไลด์หลายจุดด้วยกันจึงทำให้แสงสว่างเข้าถึงเราในช่วงเวลากลางวันได้ดีมากๆค่ะ ส่วนนี้คือบันไดนะคะที่จะขึ้นไปสู่ชั้น 2 นั่นเองค่ะ ถัดจากบันไดก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะเขาแยกระหว่างโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ค่ะทุกคน และอย่างหนึ่งเลยที่ใหม่ชอบนั่นก็คือหน้าต่างระบายอากาศค่ะทุกคนที่นี่เนี่ยเขาให้เป็นหน้าต่างทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เราก็จะเปิดระบายอากาศลดความอับชื้นได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็บริเวณส่วนเปียกอะค่ะเขาก็จะมีช่องนะคะ เอาไว้สำหรับวางพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ในห้องน้ำได้บางคนอะอยากจะให้แยกเป็นสัดส่วนมากกว่าเดิมก็อาจจะติดตั้งกระจกหรือว่าฉากกั้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นพื้นที่ของโซนครัวค่ะทุกคนโครงการเนี่ยเขาให้เป็นครัวเปิดนะคะของแบบบ้านเชนเนาะทีนี้ถ้าเราต้องการเป็นครัวปิดค่ะ พื้นที่บริเวณนี้ติดประตูกระจกสไลด์ก็ได้ หรือว่าเป็นประตูบานผลักก็ได้ อย่างอันนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นกระจกแบบว่ากรอบเขาเป็นไม้ก็เป็นไอเดียเก๋ๆเอาไว้ปิดเปิดได้ ก็บานใหญ่อยู่นะทุกคนไปดูพื้นที่ของห้องครัวกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้คือโซนครัวนะคะที่สามารถเปิดออกไปด้านนอกได้ เขามีประตูกระจกสไลด์ไว้ให้ค่ะ ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของที่จอดรถนะคะ ถ้าต้องการที่จะระบายอากาศแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มาก เปิดตรงนี้ได้เลยค่ะนะในพื้นที่ของโซนครัวใครที่อยากจะได้ห้องครัวกว้างๆหรือรวมห้องครัวกับลานซักล้างต่างๆไว้ด้วยกันทำได้นะคะ ด้านนี้เนี่ยจะทำเป็นแผนที่ก็ได้นะคะ เป็นชั้นวางของตู้เก็บของต่างๆ ได้เหมือนกันเนาะส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตรงนี้ไว้ตู้เย็นได้นะคะ อ่างล้างจานได้เลยค่ะ เคาน์เตอร์ครัวได้ติดฮูดดูดควันได้นะคะ แล้วก็ในห้องนี้เนี่ยเขามีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยนะคะ รวมถึงประตูที่เปิดออกไปยังบริเวณลานซักล้างค่ะ แต่หมายจะบอกว่าในบ้านตัวอย่างเนี่ย ห้องเนื่องจากเป็นห้องครัวที่มีขนาดกว้างค่ะ ถ้าบ้านไหนที่อยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ห้องตรงนี้เนี่ยนะคะ ให้กลายเป็นอีกหนึ่งห้องนอนหรือว่าห้องอเนกประสงค์ได้ เพราะว่าห้องเขามีความโปร่ง ถ้าดูโดยผิวเผินค่ะ จะเหมือนอีกหนึ่งห้องนอนได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมีครัวเราก็ย้ายครัวไปบริเวณลานซักล้างได้ ของเขาเนี่ยลานซักล้างกว้างประมาณ 2 เมตรค่ะ ขึ้นไปดูชั้น 2 ของบ้านนะคะ กับแบบบ้านที่ชื่อว่าเชนในโครงการ Grande Pleno พหลโยธิน-วัชรพลกันค่ะ ที่ชั้น 2 อ่ะทุกคนเป็นพื้นที่แห่งการพักผ่อนโดยแท้จริงนะคะ จะเจอกับ 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ พื้นชั้น2เนี่ยนะคะเขาจะเป็นพื้นลามิเนตลายไม้นั่นเองนะคะ ส่วนพื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านด้านนี้ จะยกให้ของห้อง Master Bedroom ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เข้ามาปั๊บนะคะ ด้านนี้เนี่ยเขาแบ่งให้เป็นพื้นที่ของโซนนอนนั่นเองนะคะ ดูสิคะใครที่อยากจะได้เตียงนอนไซส์ใหญ่ๆในห้อง Master Bedroom King Size Queen Size นะคะหรือว่าเตียงไซส์สั่งตัดพิเศษสามารถทำได้เลยนะ ไปเตียงค่ะ ใครอยากดูทีวีในห้องก็สามารถที่จะดูได้ติดทีวีแบบจอใหญ่ๆ 50 นิ้วขึ้นไปได้เลย และในโซนนอนนี้ค่ะ ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีประตูกระจกสไลด์นะคะ ซึ่งเปิดออกไปเป็นระเบียงนั่นเองค่ะ กระจกที่เขาให้ก็เป็นกระจก temper ด้วยค่ะ ส่วนมุมตรงนี้ค่ะ ใครที่อยากจะมีมุมทำงานไว้ในห้อง Master Bedroom ทำได้นะทุกคน ตรงนี้นะคะเขาจะมีหน้าต่างให้อีกหนึ่งจุดด้วยกันเนาะ เวลานั่งทำงานเนี่ยแสงสว่างก็จะโปร่งเลยทีเดียว หรือว่าจะปรับเปลี่ยนให้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ แต่งหน้าได้แสงธรรมชาติ และใครนะคะ ถ้าอยากจะมีโซฟาสักประมาณ 2 ที่นั่งอะค่ะ บริเวณนี้เนี่ยสามารถตั้งได้เลย ตรงนี้ก็ดูทีวีได้เหมือนกันเนาะ แยกกับเตียงนอนไว้เป็นสัดส่วนนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังของไหมตรงนี้ค่ะ คือมุมแต่งตัวที่เราจะ decorate ให้เป็น walk-in closet นั่นเองค่ะ ตรงนี้เหมาะมากๆค่ะ วางตู้เสื้อผ้านะคะ ไว้บริเวณนี้กำลังดีเลยเนาะด้านข้างตรงนี้ค่ะจะมีหน้าต่างให้อีกหนึ่งจุดด้วยกันนะ แสงสว่างก็จะเข้าทั่วถึงเนาะส่วนผนังด้านนี้ค่ะจะเป็นผนังของห้องน้ำใครที่อยากจะได้กระจกบานใหญ่ๆ หรือว่าอาจจะบิ้วเป็นชั้นวางของก็สามารถทำได้นะคะ และห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ก็มีขนาดกว้างขวางอยู่เหมือนกันค่ะ ในห้องน้ำค่ะเขาแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้นะคะ ตรงนี้มีหน้าต่างระบายอากาศให้1จุดเนาะด้านบนค่ะเดินระบบไฟไว้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น มีช่องไว้สำหรับวางอุปกรณ์ของใช้ต่างๆในห้องน้ำของเรา ห้องน้ำก็หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนห้องที่อยู่โซนด้านหน้าบ้านห้องนี้คือห้องนอนที่2ค่ะทุกคนห้องนี้เนี่ยก็จะได้ความเป็นส่วนตัวอย่างหนึ่งเลยคือผนังนี้นะคะเขาจะมีระยะห่างจากบ้านข้างๆค่ะส่วนด้านหน้าค่ะเราจะได้เห็นวิวของด้านหน้าบ้านจากหน้าต่างทั้ง2จุดที่โครงการเขาติดตั้งให้แบบนี้เลยนะคะห้องนี้วางเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆได้ครบเลยนะคะเตียงนอนค่ะ queen size 5 ฟุตได้โต๊ะข้างเตียงได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญตู้เสื้อผ้าได้นะคะที่บริเวณปลายเตียงมีโต๊ะเครื่องแป้งติดตั้งกระจกแบบนี้คือได้เลยนะห้องนี้ถ้าแบบสมาชิกไม่เยอะในบ้านเกิดอยู่กันเป็นคู่รัก2คนเป็นไหมจะเปลี่ยนในห้องเนี้ยเป็นห้องทำงานของแฟนค่ะเพราะว่าวิวดีสงบด้วย ส่วนห้องน้ำนี้นะคะคือห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนที่2ห้องนอนที่3นั่นเองค่ะอยู่ตรงกลางเลยค่ะทุกคนใช้งานสะดวกเลยนะห้องน้ำนี่แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้นะเขามีหน้าต่างไว้ด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะเขาก็จะมีช่องไว้สำหรับวางอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในห้องน้ำไว้ตามมุมต่างๆได้ดีมากๆถือว่าเป็นห้องน้ำที่ใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ ที่เห็นเป็นอีกหนึ่ง living แบบนี้ไม่บอกไว้ก่อนนะคะนี่คือห้องนอนที่3ค่ะทุกคนอยู่โซนด้านหลังของบ้านนะคะแสงสว่างเข้าเหมือนกันเนาะด้านหลังค่ะมีหน้าต่างบานใหญ่ไว้ให้ค่ะห้องนี้ถ้าสมาชิกไม่เยอะนี่นะคะก็เหมาะทำเป็นอีกหนึ่งห้อง home theater สำหรับเราเลยเผื่อสมาชิกในบ้านบางคนอยากดูทีวีเรื่องนึงอีกคนนึงอยากดูหนังห้องนี้เหมาะมากๆแต่ถ้ามีสมาชิกในบ้านที่มากหน่อยนะคะก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้นะคะวางเตียงประมาณ3 ฟุตครึ่งได้คือกำลังดีสุดๆไปเลยค่ะ และฟังก์ชันที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือหลังนี้ละค่ะเป็นบ้านหรูดีไซน์ใหม่ 2 ชั้นค่ะกับแบบบ้านที่ชื่อว่าเชนค่ะทุกคนค่ะด้านหน้าของบ้านเนี่ยเขาจะกว้างถึง 11.4 เมตรเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะได้บ้านที่หน้าบ้านกว้างขนาดนี้นี่ตอบโจทย์มากทุกคนค่ะกับที่ดินที่เริ่มต้นอยู่ที่ 35.2 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยนะคะคือ 142 ตารางเมตรฟังก์ชันย้ำนะ3ห้องนอน3ห้องน้ำและจอดรถตรงนี้ได้2คันนะคะแบบเชนนี่นะคะเป็นบ้านดีไซน์ใหม่ด้านข้างของเขาเนาะเราก็จะสามารถมีพื้นที่สวนสวยๆกว้างๆปลูกต้นไม้หรือว่าผักสวนครัวได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยส่วนใครที่อยากจะได้ทาวน์โฮมนะคะที่โครงการ Grande Pleno พหลโยธิน-วัชรพลโครงการนี้เขาก็มีทาวน์โฮมด้วยนะคะกับแบบบ้านที่ชื่อว่า e-space นั่นเองค่ะด้านหน้าเนี่ยจะกว้าง 5.5 เมตรด้วยกันนะคะที่ดินจะเริ่มต้นอยู่ที่ 17.5 ตารางวากับพื้นที่ใช้สอย 106 ตารางเมตรฟังก์ชันจะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่พามาดูที่นี่ไม่ว่าจะเป็นบ้านแฝดนะคะหรือว่าเป็นทาวน์โฮมทั้งโครงการมีความเป็นส่วนตัวมากเพราะมีเพียงแค่ 75 ยูนิตเท่านั้นได้บรรยากาศเหมาะกับการอยู่อาศัยแบบสุดๆในความเงียบสงบค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าโครงการอยู่ตรงไหน โครงการเนี่ยตั้งอยู่บนถนนเพิ่มสินค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างถนนพหลโยธิน ถนนวัชรพล และถนนสุขาภิบาล 5 ซึ่งเป็นทำเลที่ดีมากๆ และก็สะดวกในการเดินทางนะคะ อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวนั่งต่อเดียวเชื่อมไปใจกลางเมืองยังมอชิดจตุจักรสยามโดยไม่ต้องเปลี่ยนขบวนเลยนะ ส่วนใครที่ขับรถยนต์ส่วนตัวใช้ทางด่วนเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองก็สะดวกค่ะ ขับออกจากโครงการไปแป๊บเดียวก็ถึงจุดขึ้นลงทางด่วนฉลองรัชรามอินทราอาจณรงค์ด่านสุขาภิบาล 5 แล้วทำให้เราไปทำงานในเมืองอย่างถนนลาดพร้าวถนนพระราม 9 ถนนเอกมัยทองหล่อหรือแม้กระทั่งบางนาเนี่ยสะดวกจริงๆค่ะ แถมรอบๆโครงการค่ะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่างเซ็นทรัลรามอินทราเซ็นทรัลลาดพร้าวและพวกไฮเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าร้านอาหารตลาดร้านสะดวกซื้อก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วยค่ะ ส่วนโรงเรียนดังๆ และโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนี่คือมีให้เลือกหลายแห่งจริงๆเลยค่ะ การเดินทางถือว่าสะดวกใช่ไหมคะ และที่โครงการ Grande Pleno พหลโยธิน-วัชรพลนะคะ ที่โครงการแห่งนี้เนี่ยเขานำพื้นที่ส่วนกลางค่ะ ไว้ด้านหน้าของโครงการเลยค่ะทุกคนค่ะ เพื่อให้ลูกบ้านที่นี่สามารถเข้าใช้พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์หรือว่าสวนได้อย่างทั่วถึงค่ะ ด้านหลังของใหม่ตรงนี้นะคะ เป็นคลับเฮาส์สูง 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นค่ะ ด้านล่างอ่ะจะพบกับสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ทุกคนเขาจะแบ่งแยกระดับความลึกเอาไว้ให้เนาะเพื่อให้เด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยสามารถใช้งานพื้นที่สระว่ายน้ำระบบเกลือได้ดีมากๆ แล้วเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ในร่มและเป็นส่วนตัวสุดๆ ไปเลยค่ะ ส่วนที่ชั้น 2 ของคลับเฮาส์นะคะ ก็จะเป็น fitness room ค่ะ ใครที่ชอบออกกำลังกาย cardio หรือว่า weight training ที่นี่เครื่องเล่นก็จัดมาให้ครบเลยล่ะค่ะ ส่วนด้านหน้าบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะพบกับสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่พักผ่อนของลูกบ้านนั่นเองค่ะ เขามีสนามเด็กเล่นแล้วก็มี jogging track เอาไว้ให้เราได้วิ่งผ่อนคลายเวลาที่เราเหนื่อยล้าจากการทำงาน อยากจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนระบบรักษาความปลอดภัยของที่โครงการนะคะ ก็เป็นมาตรฐานของทาง AP Thailand เลยค่ะทุกคน มีรปภ.และก็กล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ การเข้าออกของลูกบ้านที่นี่เขาจะใช้ระบบคัดสรรค่ะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทาง AP Thailand เนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมานะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกบ้านในการเข้าออกโครงการ ด้วยการสแกนทะเบียนรถ แล้วประตูก็จะเปิดอัตโนมัติ ซึ่งอำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกบ้านอย่างเรามากๆเลยนะคะ ส่วนผู้มาติดต่อหรือว่า visitor ก็ต้องทำการแลกบัตรไว้ที่รปภ.ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับบ้านหรูดีไซน์ใหม่นะคะ2ชั้นในโครงการ Grande Pleno พหลโยธิน-วัชรพลค่ะ เป็นบ้านโครงการใหม่จาก AP Thailand นะคะ ซึ่งถ้าใครได้มาเห็นของจริงเนี่ยฟังก์ชันภายในบ้านเขาออกแบบมาให้เหมือนบ้านเดี่ยวมากๆในราคาที่สบายกระเป๋านะคะ แล้วโครงการนี้สามารถเดินทางไปยังรถไฟฟ้าคือใกล้มากๆนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะก็ใกล้ทางด่วนอีกด้วยใครที่สนใจก็แวะมาชมโครงการได้ สำหรับราคาเริ่มต้นนะคะ เริ่มเพียงแค่ 3,90,000 บาท ไปจนถึง 6,990,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และจำนวนยูนิตแค่นิดเดียวเท่านั้นเองกับ Facility ส่วนกลาง แล้วก็สังคมคุณภาพแบบนี้จากโครงการคุณภาพไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะที่สำคัญเนี่ยเราก็มาอยู่โครงการนี้แล้ว เขาบอกว่าเส้นนี้นะเราทะลุไปได้หลายเส้นทางและหาของกินได้ง่ายมาก วันนี้ใหม่จะพาไปนั่งคาเฟ่เย็นๆหาอะไรอร่อยๆทานกันดีกว่า จะเป็นที่ไหนตามใหม่ไปดีกว่าค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนที่เดซี่คาเฟ่ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นที่ที่ใหม่จะพาทุกคนมาเช็คอินใครที่เป็นคอกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะคะไม่ควรพลาด เพราะว่าเขาเนี่ยนะคั่วเองแล้วก็นำเข้ามาจากต่างประเทศรวมถึงที่ประเทศไทยก็มีให้เราเลือกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเมนูที่ใหม่สั่งมาก็ครบแล้วค่ะ เริ่มจากเครื่องดื่มก่อนดีกว่านะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็คืออเมริกาโน่เย็นนั่นเองนะคะ เป็นสายพันธุ์บราซิลค่ะ ซึ่งเนี่ยเขาก็จะมีโชว์กรรมวิธีนะคะ ในการแบบ ชงสดๆตรงนี้เลยค่ะ ในการทำเนาะส่วนอันนี้นะคะนี่คือไอซ์โกโก้ signature ค่ะ คือสิ่งที่เราสั่งทั้งหมดอ่ะมันเป็น signature ของที่ทางร้านหมดเลยนะคะ ที่เนี่ยนอกจากจะมีแบบกาแฟแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบทานพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขาก็เป็น homemade หมดเลยค่ะ อย่างแพนเค้กอันนี้ค่ะก็เป็นแพนเค้ก fruity honey นั่นเองค่ะ แล้วก็พวกคอฟเฟิลก็จะมีหลายหน้ามากๆนะคะ วันนี้ที่ไหมสั่งก็จะเป็นคอนเฟกนะคะกับโอริโอค่ะ แพนเค้กนุ่มๆ กรอบๆด้านข้างโรย icing กับ น้ำผึ้งราดแล้วฉ่ำมาก อร่อย ใครอะค่ะที่อยากจะหาแบบคาเฟ่แบบสีขาวๆ clean ๆนะคะ แล้วก็เมล็ดกาแฟคือเหมือนจะบอกว่า อย่างที่บอกไว้ที่นี่ค่ะ อย่าง Daisy Cafe อะสายพันธุ์เมล็ดกาแฟเขาคืออาราบิก้าค่ะ ขายสายพันธุ์เดียวเลยนะคะเขานำเข้ามาจากทั้งต่างประเทศแล้วก็ของประเทศไทยด้วย เขาก็มาคั่วเองนะคะ แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟที่หลากหลาย มีกรรมวิธีในการแบบ ชงกาแฟแต่ละอย่างเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึง ใครที่อยากจะเป็นทานกาแฟ อยากจะหาสถานที่แบบถ่ายรูปเก๋ๆคาเฟ่ขาวๆนะคะ Daisy Cafe ร้านนี้ไม่ควรพลาดและที่สำคัญเนี่ยที่นี่เนี่ยใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกาแฟการชงเมล็ดสายพันธุ์ต่างๆนะคะก็สามารถมาเรียนได้เลย Daisy Cafe ค่ะที่นี่เนี่ยอยู่ตรงถนนเทพรักษ์ค่ะทุกคนอยู่ติดริมถนนเลยจอดรถข้างหน้าถนนก็ได้นะคะคาเฟ่เปิด 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะใครที่อยากจะทานกาแฟแล้วก็เป็นคอกาแฟเนี่ยไม่ควรพลาดเลยที่นี่ขนมก็อร่อยคาเฟ่ก็ดี วันนี้ Home Around พาไปครบจบเรื่องบ้านภารกิจ complete แล้วค่ะใหม่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้บ้านหรูดีไซน์ใหม่ 2 ชั้นด้านหน้าบ้านนะคะ กว้าง 11.4 เมตรด้วยกันในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 3,90,000 บาท ไปจนถึง 6,990,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ กับโครงการ Grande Pleno พหลโยธิน-วัชรพล โครงการนี้เดินทางสะดวกค่ะ ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า แล้วก็ใกล้แหล่งไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะใครที่สนใจก็แวะมาได้ค่ะสำนักงานขาย 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น และครั้งหน้า Home Around จะพาไปครบจบเรื่องบ้านที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ ครั้งนี้ใหม่ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ